5,200 ทำไมตี5,200เดี๋ยวแค่นี้ให้
ไม่ดีเลยไม่ดี
มี Wi-Fi
อุ้ยเครื่องดับแบตหมด
ที่ชาร์จในรถมี เหี้ยเรือขึ้นอย่างนี้อ่ะบัง
200 อีก ไม่ขาดดิ จบ ทำไมจะหมดกระบะแล้ว
ติด
สูง
ถอดแบตเตอรี่
เดี๋ยวดูพี่
มาเกะกะเลย
ไปอ่ะ
เดี๋ยวโอนให้
เดี๋ยวเอาไปเซ็นก่อนเดี๋ยว
ทำสัญญา
จดไว้ในไลน์ก่อน เนื้อแพงหน่อยอ่ะ ว่าเลยอ่ะ
มีซองใหม่ด้วยนี่เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะ เมื่อไหร่
200
200อ่ะแต่พันห้ามึงติดกู100แม่ทั้งมึงติดกู100
อันนี้มันกี่มิลอ่ะ
15
โน้ตด้วยติด100
มันใช่ไหมอ่ะ
โอ้เมื่อกี้300
ไม่เห็นได้ยินเลย
โอ้เมื่อกี้300
สั่น
หื
มันสั่น
ไม่ใช่มันดังเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
ไม่ใช่มันดังเหรอ
ได้ให้แล้วครับ
เออมันดังกันเลยถ้าเราหมุนมันก็สั่นเลย
ถ้ามัน ไม่หายอ่ะ
หายก็น่าอย่างอื่นนี่
ต้องถอดอีกมาเหรอ หื
โมเล่อะช่าง
น่าจะครับผม
ไม่ได้เป็นที่ลูกลอกหรอ
ได้
เช็คลูกลอกบ้างสิ
เช็คเลยไม่ดัง
ดังลั่นเลยอะตอนแรกอะดังเอี๊ยดเลยอะ
เอาไปแช็คไปด้วย
ของกู
น่า
นี่ของกู
ไหน
เดี๋ยวรั่ว เดี๋ยวรั่วไปดูรถตัวเองไป
เฮ้ย
300ตัว100
โครงอะไรติดนี่
เขียนโน้ตด้วย เขียนโน้ตด้วย
โน้ต
ตัวนี้
เอามาหมุนดู อุ้ย
ติดสาย
หมุนวะไม่ได้ ไปสิ ออกสิ ไม่ออก
ไม่เสียคืนเหรอ
คืน
เรื่องอะไรเนี่ยบุหรี่แล้วกับสู
ปัก
200ด้วย
ปักหมุดด้วยที่นี่คือพยาน
รีเล่ของรีโวไหม แต่ตัวรีเล่ผมมีแล้ว
จะได้หาขาน่ะมีอยู่เดี๋ยวเบิ่งมันคือกันบ่
ไม่ออก เป็นเกลียว ลองหมุนดูดิดังหรือเปล่า
โอ้เอาของเขาดูก่อน ไม่ดัง
เหรอ
ดังแค่ตัวนี้ หมุนก็ยังฝืดๆเลย
เอาของใหม่ดิฝืด
ดูของเราเหมือนกันนะ
ไม่น่าจะเหมือนกันนะนี่ไงดูตรงนี้
ข้างบนจะสูงกว่านะนี่ดูข้างหลังเอา เออเท่ากัน15 มิลเท่ากัน
ลองหมุนดูซิดังปะ
ถ่ายรูปสิ ไม่ดัง
อะไรฝืดไหม
แน่นตึ๊บ
อันนี้แน่นและหลวม
หลวม เอาไหน
แน่นไหมอ่ะ ดังไหม ดังไหม
ไม่ดัง
เงียบกิ๊กเลย
ไม่ดังเรียบร้อย
ตาย